สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม สวัสดียามเช้านะครับ กับอากาศ ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาดูใครมาดูนะครับว่า ใครนะครับมาแอบ เก็บก่อนหลักให้พ่อใหญ่ทองคำนะครับ เอามาจากไหนเนาะ เอามาจากไหนผู้ใดเนี่ย โอ้โห
มาทำความสะอาดครับ
คอนวินครับ เป็นไหนคือเด็กมาแต่เช้าเด็กนี่เลย
มาทำความสะอาดครับผม
มาทำความสะอาดให้พ่อใหญ่นะครับคิดถึงพ่อใหญ่
หอดไล่ครับหอดไล่
คือคอนวินเมื่อคืนก็ได้มานอนอยู่ ด้วยกันกับเรานะครับผม
หอดครับหอดไม่มากครับ
มาเตรียมตัวนะครับ คือจะมาเตรียมของนะครับ พรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปทำทัวร์แล้วนะครับผม หนาวครับอากาศวันนี้ เมื่อคืนเราก็นอนอยู่ ตรงนี้นะครับกระท่อมควานรักครับ มาเฝ้าให้ควานรักนะครับ ผมระหว่างที่ควานรักไปทำทัวร์ แต่พอดีผมก็ได้กลับมาบ้านนะครับพาพ่อใหญ่มารักษาเนื่องด้วยอาการเจ็บตานะครับ ก็เลยได้มานอนเฝ้า ให้ควานรักแล้วก็ มาเฝ้าหลักให้ขนเงิน ขนทองด้วยนะครับ
กลัวหลักหายครับ
ควานวินบอกกลัวหลักหายนะครับ หนาวเนาะวันนี้เนาะ
หนาวครับ
วันนี้หนาวครับลมแรงมากครับ คล้ายๆฝนจะตกเลยครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะหนาว ในความรู้สึก
คิดฮอดหลายครับ
ทั่ว
เลยมาเลยครับ ดูไปเลยนะครับ
พี่น้องคนนี้ก็เลยมาก่อน
ครับผมมาก่อนเลย
จะไปทำทั่วกันเนื่องใน คะแนนของเฮาก็ต้องดูแลครอบครัวเนาะน้องเนาะ เฮาก็ ต้องไปครับผมต้องหาครับ ต้องหากับทั้งลูกทั้งหลานเนาะน้องเนาะ
หลานทั้งพ่อทั้งแม่
ทั้งพ่อทั้งแม่ ผมเข้าใจความรู้สึกน้องๆนะครับ ผม ที่เขามาพักอยู่กับผมก่อนออกนะครับ คือถึง2 คืนครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเพราะว่า เราจะได้ปรึกษาหารือนะครับ เรื่องไปทางไหนนะครับ แล้วก็มาเก็บของเตรียมตัว คือคอนวินนะครับ ผม โทรไปบอกว่าเราจอดวันที่2เขาก็ เก็บเสื้อผ้านะครับ ซักเรียบร้อยนะครับเขาก็มาเลยนะครับ ผม คือในใจก็ อยากหยอกตั้งนานแล้วนะครับเนาะครับ ถ้าพ่อใหญ่ คือก็รอวันที่พ่อใหญ่หายดีนี่นะครับ ก็จะออก เอาถามชีวิตแต่ละมื้อแน่กันอยู่บ้านเฮ็ดอิหยัง
ไปครับใส่ครับ
ใส่คือควานวินนะครับ มีอาชีพที่ ใส่กุ้งเนาะบ้านเฮาครับ
ใส่กุ้งครับ
ก็พอได้เลี้ยงครอบครัวแม่นบ่ ครับ ควานวินจะมาดูแล
ใส่เบ็ดใส่หม้อไม่ใช่ครับ
คือหากินแบบอีสานเฮาไว้ไงเนาะ โอ้พ่อใหญ่ทำอะไรพ่อใหญ่ หนาวไหมพ่อใหญ่ วันนี้หนาวจริงๆครับผม ลมแรงมากครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตาพ่อใหญ่ใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ น้ำตานะครับ จะไม่ค่อยไหลครับ เหมือนแต่ก่อนครับเนี่ยน้ำตาจะไหลแค่บริเวณขอบตานะครับในจุดขาวๆข้างในเหลือนิดเดียวครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ อาการที่เจ็บตาเนี่ยข้างในครับขาวๆครับผม นี่นะครับ สาเหตุเกิดจากตรงนี้แหละครับ ถ้าจุดขาวข้างในหายนะครับ น้ำตาพ่อใหญ่ก็จะหยดไหลนะครับ ผมคุณหมอบอกนะครับ ก็ขอบคุณควานวินด้วยนะครับ ที่ทำความสะอาดหลักให้พ่อใหญ่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะไปลงที่ไหนนะครับ โอ้แดดออกแล้วพ่อใหญ่ เนี่ยก็สมบูรณ์นะครับ อ้วนท้วนเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ ร่วมนะครับ อุดหนุนนะครับป้อนผลไม้ของพ่อใหญ่นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับแม่ๆครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าเริ่มหนาวนะครับผม เก็บขวดหลักก่อนนะครับ เราจะยังไม่ให้พ่อใหญ่อาบน้ำครับ กลัวพ่อใหญ่จะหนาว ก็มา แจ้งข่าวนะครับ บอกข่าวแม่ๆนะครับว่า พรุ่งนี้นะครับ ทีมงานพ่อใหญ่ทองคำนะครับ ก็จะออกไปทำทัวร์แล้วนะครับ ก็มาขอกำลังใจนะครับ จากแม่ๆนะครับ ผม ก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ ผม ทางตลอดปลอดภัยก็ อย่าเกิดเหตุการณ์ เจ็บ ทั้งคนทั้งช้างนะครับ แล้วก็ ขอให้มันหมานนะครับ ผม ได้คะแนนกลับมานะครับก็ได้จุดเจอครอบครัวนะครับ แค่นี้ผมก็ ดีใจแล้วนะครับ คือการที่เราไปหาคะแนนนะครับ ไปทำทัวร์นะครับ คือเราจะคาดหวังไม่ได้นะครับ ว่า จะได้เยอะหรือได้น้อยนะครับ ก็ไปตามเหตุการณ์นะครับ ไปตามสถานการณ์ของเรานะครับผม จะได้มากได้น้อยเราก็ต้องไปครับ ก็ดีกว่าไม่ ได้ออกไปทำอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็คงจะได้ไปกิน ข้าวเหนียวแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ อดใจรออีกสักนิดนะครับ เรียบร้อยแล้วบ่ เรียบร้อยก็เอาแบบนั้น พามาดูพ่อใหญ่นะครับ กับบรรยากาศ ยามเช้าๆ นะครับผม พ่อใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะสดชื่นนะครับ ร่าเริงนะครับ มันพ่อใหญ่จะรู้ว่า โอ้ เดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวเหนียวแล้วนะครับ ดีใจครับ โยกรอเลยครับผม โยก เดี๋ยวให้คอนวินเอาสับปะรดให้ พ่อใหญ่ค่อนข้างที่จะจำนะครับ น้องๆ ในทีมงานได้ทุกคนครับ ขนาดน้องเก่งนะครับ ไม่เคยเรียนรู้เรื่องช้างนะครับ ได้มาอยู่กับพ่อใหญ่ น้องเก่งก็เข้าได้นะครับ เข้ากวาดหลักได้ ทำความสะอาดได้ แต่น้องเก่ง เขายังขึ้นช้างไม่เก่งครับ แต่เรื่องอาหาร เรื่อง อาหารพ่อใหญ่ แล้วก็เรื่องน้ำเรื่องหญ้านี่ น้องเก่งนี่ถือว่า รับผิดชอบได้ดีมากนะครับ กินน่าอร่อยมากครับพ่อใหญ่ นี่ก็เป็นสับปะรดทางเพจอีจันนะครับ ก็ขอบคุณเพจอีจันด้วยนะครับผม เดี๋ยวสายๆ สักนิดเราก็จะมาอาบน้ำนะครับ แล้วก็ล้างตาให้พ่อใหญ่ครับผม ตอนนี้ยังเช้านะครับ ก็ให้พ่อใหญ่ได้ กินสับปะรดไปก่อนนะครับ ทานสับปะรดให้อิ่มนะครับ สายๆ พอแดดออกสักนิดนะครับ จะได้ไม่หนาวครับ อาบน้ำแล้วก็ล้างตาครับผม เออ กินอะไรเลย เอากินโลด คอนวินก็มาช่วยนะครับผม คือมานอนรอนะครับ แล้วก็มาเตรียมของเตรียมอะไรด้วยนะครับ ต้องมาเตรียมหลายๆคนนะครับเผื่อจะลืมนู่นลืมนี่นะครับ หม้อกระทะบ้างนะครับ สากเนาะคอนวินเนาะบางทีเราอาจจะลืมนะครับ เราก็ต้องมาเตรียมหลายๆคนครับ ต้องมาช่วยกันครับผม นี่ก็เป็นอาหารชั้นสูงครับ เมื่อวานนะครับ ที่น้องเก่งกับผมได้ไปเอามาให้พ่อใหญ่ เราจะไม่ให้พ่อใหญ่ทานอาหารนะครับ อย่างเดียวทุกวันนะครับ ผมเราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นต้นไม้บ้างนะครับ แล้วก็สับปะรดก็มีนะครับ จะเป็นหญ้าก็มีนะครับผมให้ทานหลากหลายอย่างครับแต่ถ้าทานอาหารอย่างเดียวไปเลยทุกวันนะครับพ่อใหญ่ก็จะเบื่อนะครับ แล้วก็จะทำให้ไม่เจริญอาหารนะครับ กินน้อยลงนะครับผม ก็มาขอกำลังใจจากแม่ๆนะครับ มันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปทำทัวร์นะครับ ผมก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทีมงานพ่อใหญ่ทองคำนะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับ ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ